สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ออกมาดำน้ำยิงปลาที่หนองบอบระเบือนะครับ วันนี้ก็ลมแรงมากนะครับ ผมก็เลยต้องใช้เป็นเสียงพากย์ก่อนนะครับ เพราะว่าเสียงที่บันทึกมานี่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับ มีแต่เสียงลมล้วนๆเลยนะครับ วันนี้ก็ออกมาคนเดียวนะครับ ทีมงานช่วงนี้ก็พัก วางมือกันหมดแล้วนะครับ เพราะว่าหนาวมากนะครับช่วงนี้อุณหภูมิก็ลดลง สี่ถึงห้า องศาเลยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะครับ เปลี่ยนชุดเตรียมอุปกรณ์เสร็จก็ปาไปบ่ายโมงครึ่งแล้วนะครับ ขับรถออกมาอยู่ฝั่งทางนั้นก็มีน้าๆมาดำปลาเหมือนกันนะครับ แกก็ขับรถไปจอดอยู่ฝั่งทางนั้นนะ เพราะว่ามีร่มให้จอดรถนะครับ
ทำ จอกหาแกก็อยู่แถวๆนั้นอยู่
วันนี้เราก็จะดำเข้าไปที่ป่าบัวนะครับ มาวันก่อนนี่เห็นหลุมปลาเยอะมากนะครับ
นี่เรา
มีแต่หลุมปลานิลตัวใหญ่ๆเลยนะครับ
เจอ เราก็จะเข้าไป ตามหา ไปครับตามไปชม ใต้น้ำร่วมกันวันนี้จะมาไหม วันนี้ก็เอา
ฉมวกของเราวันนี้ก็ใช้เป็นนี่นะครับ หกสิบห้า เซนนะครับ อัดลมก็ไม่ต้องอัดลมแรงมากนะครับ อัดลมเบาๆนะครับ ลงมาแล้วก็เข้าไปในป่าบัวเป็นลำดับแรกเลยนะครับ จุดนี้ครับดูครับหลุมปลานี่เยอะมากนะครับ จังหวะนี้นะครับสังเกตเห็นแดงๆนะครับปลานะครับ นี่ก็เป็นปลานิลหลุมตัวแรกนะครับ ตัวนี้ก็ไซส์อยู่ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ตัวก็ไม่ค่อยใหญ่นะครับ ดำมาจุดนี้ได้ยินเสียงปลาทำหลุมนะครับ เราก็ค่อยๆลอยตามเสียงมาครับ จังหวะนี้ครับเห็นแดงๆนะครับ เป็นดินที่ปลามันตีขึ้นมาจากรังมันครับ จังหวะนี้ครับดูครับมีปลาอีกตัวหนึ่งก็ลอยมาไล่มันออกไปแล้วนะครับ จังหวะนี้ครับดูครับเพื่อนๆมันกัดกันนะครับ โอ้ยปลาไอตัวที่มันไปไล่ออกมาเมื่อกี้มันไล่กัดตัวเล็กกว่านะครับ ดูครับมันก็ไล่กัดกันไปแบบไม่สนใจเราเลยนะครับ จังหวะนี้ครับเห็นแดงๆอยู่ขวามือนั่นครับปลาก็ไล่กันออกไปแล้วนะครับ จังหวะนี้ครับไอ้ตัวเล็กเนี่ยไปแล้วนะครับตัวใหญ่มันหันกลับมาหาเราแล้วนะครับ มันน่าจะว่าเราไปเสือกเรื่องของมันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> จะไปไหนจะไปไหนนี่ครับมาแล้วครับเอาไปแล้วนี่กดครับอุ้ยเกือบไม่ได้ยิงครับปลาตกใจนะครับ ตัวนี้ก็ไซส์อยู่ประมาณสองโลห้าถึงสามโลเลยนะครับตัวใหญ่มากครับแต่ว่าตัวไอ้ที่ทำหลุมที่เราตามหลุมมาตัวอยู่ประมาณไซส์สองโลนะครับ
แต่ว่าตัวนึงก็ หลบไปหลบมา กัดกันเฉย กัดกันต่อหน้าต่อตาเลย
ดำมาจุดนี้ครับเป็นผักตบนะครับแล้วก็ซ้ายมือมีรอบด้วยนะครับจังหวะนี้ครับสังเกตเห็นอะไรแดงๆอยู่ด้านหน้าครับ ดูครับปลานิลนะครับ ค่อยๆลอยเข้าไปแล้วกดนะครับ ตัวก็ไซส์อยู่ประมาณสองโลเลยครับตัวนี้ครับ จุดนี้นี่มีแต่ปลาตัวเชื่องๆเลยนะครับน่าจะยังไม่มีคนเข้ามาดำนะครับหลุมปลาก็เยอะมากนะครับ ดำมาจุดนี้ได้ยินเสียงปลาทำหลุมอีกแล้วนะครับ ตามเสียงไปนะครับจังหวะนี้ครับดูครับมีหลุมอยู่ด้านหน้านะปลาค่อยๆลอยออกไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็มีแต่ไซส์สองโลเลยนะครับ จังหวะนี้เรามองเห็นตัวแล้วนะครับเราถอยออกไปเปิดกล้องแล้วดำเข้ามาใหม่ครับแต่ปลาก็ยังไม่ตกใจนะครับ โอ้ปลาแถวนี้นี่เชื่องมากนะครับ ตัวนี้ก็ไซส์อยู่สองกิโลเหมือนกันครับมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ดำมาจังหวะนี้ครับอยู่ขวามือมีหลุมปลานะครับ ดูครับปลามันก็ค่อยๆลอยกลับมาหลุมมันครับโอ้มันมองไม่เห็นคนหรือเปล่าครับมันพุ่งเข้ามาแบบ ไม่ดูอะไรเลยนะครับจังหวะนี้ก็เล็งดักหน้าแล้วครับ เรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็ไซส์อยู่ประมาณโลกว่านะครับ ดำเข้ามาจุดนี้ครับเจอช่องอยู่ในกลางป่าสาหร่ายนะครับดำลงมาดูครับปลานิลนี่เยอะมากนะครับ แต่มันน้ำไม่ค่อยใสนะครับปลาก็ลอยผ่านหน้าไปผ่านหน้ามาอยู่นะครับ แต่มองไม่ค่อยชัดนะครับ น่าจะอยู่ประมาณยี่สิบตัวเลยครับเยอะมากนะครับ จังหวะนี้ครับเล็งตัวที่อยู่นิ่งๆนะครับ โอ้ปลาจุดนี้อยู่เป็นฝูงเลยนะครับนับได้เกือบยี่สิบตัวเลยนะครับแต่ตัวก็ไซส์อยู่ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ นี่ก็เป็นผลงานของเราวันนี้นะครับ ดำไปประมาณสองชั่วโมงนะครับแบตกล้องหมดก็เลยขึ้นน้ำเลยนะครับ เดี๋ยววันหลังเราเอาแบตกล้องมาสำรองเยอะๆแล้วค่อยตามมาแก้มือกันใหม่นะครับ ปลาหลุมจุดนี้ก็เยอะมากนะครับมีแต่ไซส์สองโลสามโลเลยนะครับ
นี่นะ ตัวใหญ่มากครับ ไซส์อยู่ประมาณสองกิโลนะครับ สองบวกนะแต่ว่าตัวนี้ก็ ใหญ่มากนะครับ พี่ทีมงานที่ขับรถไปจอดตรงนั้นก็น่าจะกลับก่อนแล้วครับ ไม่รู้ว่าได้ปลาหรือเปล่าเราก็เข้าไป เจอปลาหลุม วนเอาเข้ามาทีละสองทีละสามเลยนะครับ เข้ามาไล่กัดกันให้ดูต่อหน้า <laughs> วันนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับวันนี้ ดำไปก็แป๊บเดียว แดดหมดพอดี แดดก็ไม่มีทั้งลมทั้งหนาวครับวันนี้ ไปครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับฝากนานากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ โอ้หนาว <laughs> พูดจนลิ้นพันกันหมดแล้ว ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วนาๆหลายคนก็วางมือกันแล้วครับช่วงนี้